สวัสดีครับ สายสายเข้าสวนครับ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อนะครับ <laughs> กล้วยด่าง โอ้นะครับเนาะเหี่ยวแห้งเบิด สิพามากินกล้วยด่างครับเนี่ยโอ้ย อืม บ่ได้อยู่หลายมื้อหลาย สุกเบิดครับ โอ้ยหล่นเบิดล่ะ กล้วยด่าง กินสดๆจากเครือ ด่างพอไหม <laughs> แซ่บๆครับ สุกเบิดครับกล้วยด่าง แซ่บครับคือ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 กล้วยไข่ฮะ คือคือกล้วยไข่นะครับรสชาติ มากินกล้วยไข่กันต่อครับ กล้วยไข่ กำลังสุกคาเครือเลย หากินปลานกกับผมก็ได้ กินกล้วยด่าง เราก็มากินกล้วยไข่ มันสุกครับ แซ่บๆอร่อยด้วยกันครับกินกล้วยวิตามินดี <laughs> ชุ่มคอกินหน่อยให้เสียงดีนะครับกล้วย สวัสดีครับ